สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนมาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้ว เสียงเจ้าเจ้าจาก Pim UDON2UK ตามเคยจ้ะพี่น้องคะทักทายนะคะ ก่อนอื่นก่อนใดก็ทักทายชาวเมืองไทยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ อยู่ดีมีแฮงกันทั่วหน้าเด้อพี่น้องเด้อโรคอย่าได้ภัยอย่าพานมารอย่าป้องเด้อพี่น้องจ้า <coughs> ม่วนๆกับการเล่นสงกรานต์เด้อพี่น้องข่อยสิได้เล่นสงกรานต์อยู่ดอก <coughs> ไปก่อนก็ต้องได้กลับมาก่อนเนาะค่ะเนาะ <coughs> เว้าละยาวหลายมันยาวมันยืดคือว่าล่ะพี่น้องมามามากิน กินขนมจีนค่ะพี่น้องค่ะ อันข่อยไปไสข่อยก็เห็นแตะมูเพิ่นกินขนมกินข่อยก็เลยอยากข่อยก็เลยอยากข่อยเฮ็ดงานอยู่เมื่อวานนี่ข่อยฟ้าวออกจากงาน <laughs> เลิกงานมาข่อยก็ฟ้าวฟังวางเว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมาหาซื้อปลากระป๋อง <laughs> หาซื้อปลากระป๋องกับมาเฮ็ดแบบเร่งด่วนเด้พี่น้อง เร่งคักตำบักพริกตำมันกระเทียมตำไอ้ตะไคร้เนาะค่ะเนาะใส่เกลือเข้าไป ต้มน้ำใส่น้ำปลาแดก แล้วก็ตำปลากระป๋องลงไปเหยาะๆปลากระป๋องลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลาเกลือรสดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้มบุบบับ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 ทิมใบหอมลงก็กินตัวบาดนี่ข้อยหิวแฮงเนาะ <laughs> ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดกินผู้เดียว กินอยู่ผู้เดียว แซ่บอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะก็พี่น้อง <laughs> เว้าจังหนึ่งก็คือปานต้มน้ำปลาแดกราดข้าวปุ้นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะปลากระป๋องนะมันบ่คือนั่นเด้มันบ่คือเฮ็ดแบบ เป็นตุเป็นตะหรอกค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบเร่งด่วนกินแบบเร็วๆแหมพอกินได้แซ่บคือเก่าล่ะวะบ่มีดอกตีนไก่ตีนกา ลูกชิ้นข้อยก็บ่ค่อยมักปานใดเนาะเอาแบบปลากระป๋องข้นๆนั่นแหมแซ่บตั้งแต่เช้าใส่น้ำปลาร้าเราก็ยังกินดอกเนาะพี่น้องว่าบ่ อันนี้บ่แม่นถ้วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กะละมัง <laughs> กะละมังขังขอบ ทีแรกว่าบ่นัว ทื่นน้ำปลาร้าลงไป เค็มเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย ไตข่อยนี่ทำงานหนักเลยล่ะ ผักก็บ่อิหยังมากมายหรอก กะหล่ำก็พอ ชีวิตเนาะพี่น้อง ทำให้มันยากมันก็ยากเด้ หมู่เจ้าว่าบ่ เฮ็ดให้ง่ายก็ง่าย เรากินเพื่ออยู่ สังกาเว้าเนาะ สาวพิมพ์กินเพื่ออยู่เพิ่นน่ะ กะละมังหนึ่ง <laughs> ว่าแล้วไปก่อนพี่น้องค่ะ ฟ้าวกินก่อนสิได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ไปละค่ะ บ๊ายบาย ฮักๆ ทุกคนเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ ผู้ใดติดตามมาจนจบคลิปเนาะค่ะเนาะ กดไลค์ให้แหน่เด้อ กดแชร์ บ่แชร์ก็ได้ดอกค่ะพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ให้แหน่เนาะค่ะเนาะ บาย